สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับแลงนี้ค่ำนี้ครับ ฮอดเวลาแล้วครับ วันนี้ 6 โมงแลง เก็บบรรยากาศให้กับพี่กับน้องได้เบิ่งครับ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ มาแต่ไสล่ะแม่ บ้านเฮาอยู่ไส
บ้านอยู่รอๆ หน้าเสียกนี่ละ
ติ บ่ไกลเนาะ บ่ไกล คือเป็นฟ้าจังซี่ล่ะแม่
จังว่าแล้วฝนสิบ่ตกจังซี่
ฟ้าคือสิเป็นอย่างจังซี่นะ
มันตกมันก็บ่ตกเนาะ
เออ
ตกก็บ่
มันเป็นบ้ายังจะมาตกใส่สาวน้อยกูเด้อ
บ่ตกดอก บ่ตกดอก บ่ตก บ่ตก บ่ตก
ไปอัน
สิพากันมาแต่เวียงแต่เว็นแต่มื้อนี้คือย่านสาด สาดเสีย
ย่านบ่มีหม่องปูนเด้เนาะ ติดตามมาแต่ใดบัดเอาจริงแล้วบ่ได้โทรศัพท์มา
ติ
นี่ลูกหลานเขาเอามาปูไว้
วันนี้สิได้อยู่ฮอดค่ำมาพุ่นบ่บัดนี้
จ้า
ฮอดดึกอยู่ฮอดลงห้าน
แต่อยู่ฮอดอัน
โอ้ย
สิไปกู้ห้านซอยพุ่นล่ะ
กันไสมาแล้วไปในกันไส
ป้าอีมาเลือดเตือดเท่า
แต่ยังว่าจะมาส่งคือแต่สันเด้อ มันฮ้อนซื่อๆ ดอก บ่เป็นดอก
เนาะ
จ้า
คือมื้อก็บ่เป็น
ถึงฝนถึงลมเด้ เบิ่งฝนฟ้าอากาศ
มีหยังดอกสาวน้อยไปไสบ่มีหยังจักเทื่อดอกแม่เอ้ย
สาวน้อยปลอดฝน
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 มา
ภาพเพิ่นปักตะไคร้แน่
แต่ผุ่นมาแต่อัน
วาสนาที่สิได้เบิ่งเนาะ โดนๆ เฮาบ่ได้มา บ่มีปัญญา มีผู้ใดมาจ้าง
โอ้ย โดนเติบแล้วเด้ เอา
บ่ หนูฮู้มาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วอีแม่ ตั้งใจเบิ่งแล้ว
บ่เป็นหยังแม่ นั่งรถ นั่งรถ เดี๋ยวเขาสิออกไปทางเขา งานก็เร่งเต็มที่ครับ กำลังเร่งมือเต็มที่ ไกลแม่ 300 400 โล
จังว่า
ไกลบ่
อยู่สกลเนาะ
ขึ้นอยู่สกล อำเภอบ้านม่วง ก็เลยว่าบ้า ลุกขึ้นมานอนวันหนึ่งเลยจัก 30 นาทีนี่ ลุกขึ้นมาย่างเล่นนำพี่นำน้องก็น่าสะดอก
จ้างเฮ็ดแล้วเนาะ ได้นอนอยู่แต่ละล่ะ
ก็ได้บาง 30 นาทีบางหนึ่งแหละแม่ หลับก็ซ้ำหลับล่ะ
จ้า
อยู่ไอ้
บ้านเฮาก็อยู่บ้านแพงนี่แหละแม่
บ่ บ้านนั้นพ่ออยู่แม่
บ้านก็นี่ผมเกิด
อยู่บ้านเนี่ย บ้านซาด บ้านใด บ้าน
แม่น บ้านโนนสาดหนองสองห้องนี่ครับ อยู่แถวๆ หนองสองห้องนี่ล่ะ
ยายก็อยู่รอดหนองสองห้อง โอ้ พุ่นละ อยู่แต่บ้านดอนดูพุ่นละ
จ้า โอ้ย ส่วนเดียวกันหมดตัวซั่นน่ะ
ส่วนเดียวกัน
แต่ว่าพ่อแม่พาย้ายหนีความแล้งแต่กี้เนาะ
อ๋อ ย้ายไปพุ่น
ติดยา
ย้ายไปอยู่ชัยภูมิ ไปอยู่หนองบัวแดง
อ๋อ
ไปเข้าโรงเรียนอยู่พุ่น เหลือจากหั้นมาก็เลยชินชะตาวาสนา
ได้ออกกล้องเด้
นี่แหละ จ้า สวยๆ นางเปิ้นเวินอยู่นี่แหละนี่ เออ
มาผู้เดียวเจ้าว่าซั่น
เอาอีมาเลือดเถือเท่ามาเฝ้ามาเฝ้าไป
เจ้าภาพนั่นล่ะก็อยู่นำกันนั่นล่ะ
จ้า
อันที่เป็นกับน้องกันนั่นล่ะ
ว่าสิมาถ่ายรูปกับอั่งเปากับ
เพิ่นจ้างไว้ตะดนละล่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ด ถ้าหมอจิตแล้วตายตะดนแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นก็ว่าอิหยังก็คาโควิดติ เลยบ่ได้จัด
คาโควิดเลย เพิ่นจ้างไว้ บัดนี้บ่ได้มาเล่นนั่นน่ะล่ะ
2-3 ปีแล้วเนาะ
เออ 3 ปี 4 ปีแล้วล่ะ
ครับ ก็ได้โอกาสแต่อีแม่ก็มาฮอดก่อน
จ้าบัดนี้ได้โอกาสเด้ บาดเนี่ยได้โอกาสก็เลยมาเด้ บาดนี้คนก็เห็นอยากมาเบิ่งเด้บาดนี้
มาเบิ่งเอาแนวมาเบิ่งนี่เบิ่งหยังบัดนี้ เบิ่งอุ๋งอิ๋งคือหมู่นั่นติบัดนี้
เบิ่งซุแนวอุ๋งอิ๋งก็เบิ่ง
เออ เออ
เออ
ทั้งอุ๋งอิ๋งทั้งสาวน้อยแล้วว่าติ
เออ สาวน้อย
เป็นให้เขาเจ้าซากันติแม่
จ้า ซากันว่าซั่น เบิ่งโทรศัพท์ได้ซุมื้อเนี่ย
บู๊ย ผู้เฒ่ารุ่นนี้ก็ได้
จ้า เจ้าฉันก็เชียร์โทรศัพท์เบิ่งอยู่ว่านั่นแหละ
คือพ่อสมัยแต่ตะกี้ได้ยินแต่ผู้เฒ่าว่าอิหยังก็ม้าภูเขาเสา
เสาออกดอก
บัดทีนี้ต่อไปก็สินั่งอยู่นี่กับเมืองนอกก็สิเหลียวเห็นหน้ากันว่าซั่นเนาะ
จ้า เว้ากันทางศอก
เออ เว้ากันทางศอกเนาะ จ้า เอาผู้เฒ่าเพิ่นก็เว้าดีแต่ไง
เว้ากันทางศอก
แม่นอีหยังเนาะ เว้ากันทางศอกแต่กี้ได้เว้ากันอยู่เด้
เออ เสาออกดอกมันหยัง บ่จักว่าเสาไฟฟ้า
แต่แท้มันเสาไฟฟ้า
จ้า
เบิ่งยายโฮม
เว้ากันมานี่ใกล้แค่ศอกบัดนี้เอาไปเอามาได้เห็นกัน
เห็นหน้ากัน
เออ
เว้าสิเห็นหน้ากัน ยังว่าฉันศอกขึ้นมาเว้ากันเห็นหน้ากันเลย
มันคือทำนายแม่นแต่จะได้สมัยพุทธกาล สมัยพุทธทำนายน่ะ
เสาออกดอก
ยงยุทธลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
ม้าโป่งเขา
ยงยุทธลำเพลิน OFFiCIAL จ้า สวัสดีค่ะ
จักอันใดหลายคนจำบ่ได้
แม่ในยงยุทธลำเพลิน OFFiCIAL ส่วนมาก
แม่นได้เบิ่งบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย
ส่วนมากผมสิไลฟ์ยามมื้อเช้า ผมสิไลฟ์ขี่รถ
ทุกคลิปทุกคลิปบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่บ่ไปหยังนอนนั่งเบิ่ง
ไปหยังก็ไปยโส ไปไสไป
ดำไฮ่ดำนาก็
เอามาซุมื้อนี้
น้ำ
ลูกเต้านั่นเอาโทรศัพท์ไว้ให้พ่อให้แม่ก็ไปเฮ็ดงานแต่บัดนี้
จ้า
คือฮอดกันก็โทรหากัน เว้ากันเห็นหน้าเห็นตา
จ้า
ยังแต่ว่าทันได้ป้อนข้าวกันได้วะ
แม่นอยู่
จักหน่อยนี่สิได้สวกมือออกมาเดมือได้
คันเด้ได้ซั่นก็ดีล่ะ
เออ ไว้บ่แน่เด้แม่ บ่แน่เด้ อนาคตทางหน้าเนาะ
โอ้ย อันอยู่ไปแล้วสาดเพิ่นน่ะ
ไป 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 พุ่นในแม่สุภาพมันยืนสัมภาษณ์อยู่พุ่น มีขี้ฟ้าอยู่ก้อนเดียวดอกพี่น้อง ขี้ฟ้าอยู่ก้อนเดียว เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็เบยไป
มันฮ้อนมันเอาหลาย
แม่น มันปวดซะว่ามันฮ้อน มันเอา
โอ้ ซะมันฮ้อนซะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่
เอากระติกน้ำมาตั้งไว้ให้เพิ่น
คุณแม่แล้วก็ฟ้าวมาแต่เวียงแต่เวียน ย่าน
เขาว่าเว้ย จะได้สิไปผู้เดียว หลานมาส่งมาเลย ไปโลกไปนั่งเฝ้าอาหารนำเพิ่นซั่นน่ะ
สิเบิ่งเขาเจ้าตั้งฮ้านอยู่นี่ว่าติ
แล้วมาเช้ากูสิไปเลิกฮ้านซอยเพิ่น กูก็สิมาซั่นดอก แต่กี้แม่นั่น อาลำเลียงเท้าหน้าหลายหลวงเนาะ เพชรอีหยัง
เออ
อีหยังวะ
สมัยตะเก่าบ่น่ะ สมัยตะเป็นสาวบ่ตะเว้าอยู่นี่
ตะเป็นสาว อันนี้ก็ได้ 73 แล้วเนาะ
พระเอกเก่าเด้
อันนั้นล่ะ
พระเอกเก่าเด้น่ะ ลาวเป็นท้าวเงาะ พระเอกเก่าเด้
หมอลำ
รู้จักขนาดว่าอีแม่ข้อยแหม
โอ้ย เบิ่ง
ติดตามสาวน้อยเนาะ FC โดยตรง
เบิ่งกัน
คันว่ามานาดูน คันว่าสาวน้อยมาคืนนั้นไปล่ะ บัดนี้พากันไป
โอ้ แต่ว่าบ่ได้ไปนาดูนหลายปีแล้วนะแม่
เออ หลายปีแล้ว แต่พุ้นแล้ว แต่โควิดพุ้นแล้ว
เออ
อันนี้มาว่าสาวอุ๋งอิ๋งมาดังขึ้นมานี่ก็ เอ้ย
ยังว่าตาเงิดเด้ อันอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่พัดอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมานี่ก็ได้
ตาเงิดตางอเนาะ แม่นบ่ล่ะ
สาวน้อยมหัศจรรย์เขาเจ้าว่า
สาวน้อยมหัศจรรย์ แบ่น้อยที่เขาเอิ้น
แม่น มื้อนี้ว่าถ้าได้มาอยู่ คันธรรมดานางมาฮอดแล้วล่ะนี่ พอเพิ่นพาไปใส่เพลง
เพิ่นไปอัดเพลงมื้อน่ะ
ไปอัดเพลง คัฟเวอร์เพลง ไปร้อง คันภาษาอันผู้เฒ่าเฮาก็เอาไปสอนความ
เอาไปสอนความ
เพลงเก่า เพลงเก่าพ่อเพิ่นร้อง เพิ่นก็ร้อง เพิ่นไปร้องเป็นเสียงแม่ญิงบัดนี้ แล้วเอากันไปร้อง ร้องไปแต่มื้อคืนนี่ลงฮ้านแล้วก็ไปเลย ใจแฮง หมู่ผมก็เดินทางว่าซั่น อุ้ย กว่าสิไปฮอดแต่ละบ้านแต่ละเมืองเนาะ
เพิ่นดังขึ้นมา
โดดความพุ้น โดดความพี้
จะได้ มาแต่ระยอง เพิ่นมาดังขึ้นมาแฮงบาทหนึ่งบาทเดียวนั่นล่ะ
ยังวะ
เออ จะได้สูง
เอาบุญวาสนาก็บ่ว่าดังดอก กับพี่น้องให้การสนับสนุนก็จัง
เออ คืออันวาสนาดีแท้ซั่นดอกอีแม่ว่าน่ะ
จ้ะ อยู่จนแปสิเกษียณพุ้นละลูกก็ได้ ก็ฮ้องก็สิพ้อ
แม่นอยู่
ฮ้องก็สิได้กลับคืนมา
ก็สิเห็นนี่ล่ะเนาะ
จ้า นี่ก็สิเริ่มทยอย
โอ้ย ลืมโทรศัพท์
เล่นนำแม่จะเข้าแล้วก็สิไปหาอาบน้ำซะ
จ้า
ก็สิได้
อาบหม่องใดล่ะ
นั่นไปแล้ว ฝนฟ้าฝนไปแล้ว พี่น้องเบยไปแล้ว มีก้อนเดียวซ้ำนี่ล่ะ นี่ข้างเฮียนข้างกันนี่ล่ะแม่ เพิ่นอนุเคราะห์ให้นี่ เออ เพิ่นอนุเคราะห์ให้
เจ้าภาพมันอยู่พุ้น
เจ้าภาพอยู่ทางในพุ้น นี่ครับทีมงานเฮากำลังพากันเร่งไม้เร่งมือ แต่ว่าเครื่องปั่นก็ติดแล้วล่ะ จ้า เออ โอ้ เออ โอ้ รถหมอลำมาฮอดแล้ว แม่จังกันฮู้จักหม่องเล่นซั่นติ
จ้า
อันแนว
มาสามเที่ยแล้ว เพิ่นมานะ บ่ทันมาฮอดพะนา มาบัดนี้เพิ่นสิกางเต็นท์กาง โอ้ เพิ่นสิกางเวทีไส ให้เพิ่นกางเวทีเพิ่น เฮาจังค่อยพากันไปปูผ้าสาด
เออ
คันเขาบอกร้องอย่าหมดเจ้าภาพหมดนี่ยังเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นบอก
กาแล้วก็
อันเว้าอยู่นี่พากันกินข้าวแลงไปนี่แม่
พอแล้ว
คันบ่เข้าไปกินนำลูกทางในพุ้นน่ะ หาตำบักหุ่งตำกินปลาแดกขี้ล่านำกันซั่นแหละ มีหยังก็กินซั่นตั๊วเนาะ
มันบ่ทันได้อยากกัน อยากมันบ่ยาก
ก็อยู่นี่ล่ะติ แม่ก็เฮ็ดอยู่หั่น
เออ บางหนึ่งแม่ติงออกมาตั๊ว บางหนึ่งย่างออกมา วันนี้เพิ่น
มื้อนั้นดอก อยากหัวว่าไปอันเพิ่นเอาน้ำนำส่งนะ
เออ
เออ มาเก่งแต่ผู้เอาน้ำนำส่งซะเด้
เนาะ ว่าแม่นใกล้ๆ
เออ บ่แม่นใกล้ๆ
โอ้ย หลงสนกัน ลูกก็ว่ามาเหลียวเห็นแวบอยู่เด้ เอาคือจังผู้นี้คือจังถือน้ำอยู่ข้างทาง มันมาส่งเฮา คันว่ามาส่งเฮาคือบ่ควักซะดอก บัดนี้เราบ่ทันโดนแล้วว่า
เอาน้ำ
เออ เอาน้ำนำส่ง บ่แม่นน้อยๆ โลเด้ เรานำก็ได้
ไปอุบล
ดี ดี พี่น้องเฮาก็ได้ มันจะไปไกลไปไกล ไปเหนือไปใต้ พุ้นแถวอุบลแถวอำนาจ แม่น คันว่าไกลทางมาซั่น น้ำอ้อย มื้อหนึ่งก็ไกลมาทางพรเจริญศรีวิไลทางพุ้น ก็เอาน้ำอ้อยมา
อัน แล้วให้แม่ถามอันนึง เจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำบ่นี่
เพิ่นเอามาเฮ็ดกิน ให้หมอลำเฮ็ดกินเอาตัวแม่ซุมื้อนี่
ติ
เจ้าภาพเลี้ยงบ่ไหวดอก อยู่นี่
แต่กี้มันบ่หลายเนาะ เพิ่นเลี้ยง
มันบ่หลาย เพิ่นก็เฮ็ด
มาเลี้ยงข้าวหมอลำ
แม่นเนาะ อยู่เนาะ กินหม้อเดียวก็ลังไปกินบึ้มๆ
เออ แต่สมัยแม่เป็นสาวเนี่ย
ไปย่างเข้าไปเบิ่งว่าหยังนั่งครัว
แม่ เดี๋ยวนี้แม่ครัวสิบัดนี้เฮ็ดให้กิน
แม่นุ้ยอะ แม่นุ้ย พ่อใหญ่แหลมมันละเฮ็ด แล้วกินเสร็จแล้วก็มีหยังก็กินกันไปเสร็จแล้วแม่ คันว่าบ่แซ่บก็ซื้อเอาไปซะแล้ว
เออ ผู้ใดว่าบ่แซ่บก็ซื้อกิน
เออ แต่ว่าหลักๆ ก็สิแม่นมีนึ่งข้าวให้ แล้วก็หากินเอา เท่านั้นล่ะ
นึ่งข้าวให้ก็ดี
มื้อนี้ล้อมสังกะสีเด้อพี่น้อง ล้อมสังกะสี แต่ว่าบ่เก็บเงินครับ ล้อมสังกะสี เออ
เอา อีแม่มา เอา คือว่าหมอลำเพิ่นจ้างมา เพิ่นคือล้อม
ล้อม
เก็บเงิน
ล้อมอันคนบ่ดี
ล้างหมู่อันบ้านนั่นน่ะ
เออ ซุมกวนบ้านกวนหมู่ซั่นตั๊ว เพิ่นก็สิได้
นอกเนาะ
แม่น เบยไปแล้ว ว่าเบยไปแล้ว เบยไปแล้ว เบยไปแล้ว อ๋อ ขอบคุณอีแม่ที่เสียสละเวลานั่งคุยกับลูก
จ้า
มาเล่นนำอีแม่ยามมื้อแลงเฮา แล้วจั่งพ้อกันใหม่ครับ
บ้านเดียวกันกับเจ้าภาพนั่น
<laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองนะครับ พร้อมกับเอื้อยแล้วนำเนาะ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง